3 อย่างที่ทำให้พลาดการติดจุฬาอินเตอร์ จะบอกว่าคนที่แบบสอบผ่านทุกอย่างได้คะแนนดีทุกอย่าง แต่ตกม้าตายที่ 3 ข้อเนี้ยก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูกัน ข้อที่ 1 คือไม่อ่าน requirement เพราะว่า requirement เนี่ยเป็น basic ที่สำคัญมาก ๆ ในการที่จะเข้าคณะคณะหนึ่ง เราต้องรู้ว่าเขาต้องการอะไร อยากได้อะไร 1 2 3 4 มีเอกสารอะไรบ้าง เพราะว่าจริง ๆ ถ้าย้อนกลับไปตอนที่แบมเตรียมตัวเข้ามหาลัยเนี่ย มันเยอะมาก ๆ จริง ๆ นะ แล้วพอเราแบบดูไว้หลายคณะเนี่ย มันจะค่อนข้างแบบงงมึนว่าแบบ เฮ้ย คณะไหนเป็นคณะไหนกันแน่ แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือการเขียนออกมาเลยว่าคณะนี้ 1 2 3 4 คณะนี้ 1 2 3 4 ข้อที่ 2 ก็คือการเขียน portfolio ที่ไม่เชื่อมโยงกับอะไรในคณะนั้นเลย ซึ่งมันเกิดขึ้นได้ง่ายมาก ๆ นะทุกคนเป็น warning ไว้เลย เพราะว่าการเขียน portfolio เนี่ย ทุกๆคนน่ะมักจะมีข้อผิดพลาดที่เขียนว่าตัวเองทำอะไร ซึ่งการที่เขียนว่าตัวเองทำอะไรเนี่ย มันก็ถูก แต่ว่าคนที่อ่านเนี่ยลองคิดดูว่าเขาจะเข้าใจไหมว่า เฮ้ คนเนี้ยเขียนมาว่าสมมติว่าจากเข้า basci จุฬาแล้วเขียนว่าเราชนะแข่งขันการเต้น แล้วคือยังไงกรรมการก็จะอ่านแล้วแบบ so what เราการแข่งขันการเต้นเรามาทำไม มันไม่ได้ทุกคน การที่จะเขียน portfolio ให้ดี มันคือการเขียน impact ว่าเราได้ทำสิ่งนี้และเราได้เรียนรู้อะไร เช่น เหมือนเดิมเคสเดิมว่าถ้าเราอยากเข้า basci จุฬาแล้วเรามีแต่พอร์ตการเต้น เราบอกว่าเฮ้ยเราชนะการแข่งขันการเต้นมา และการแข่งขันเนี่ยทำให้เราเรียนรู้ในการเป็นผู้นำในการสอนคนอื่น หรือในการที่เรามี discipline กับตัวเอง ตื่นมาทุกเช้าเพื่อซ้อมอะไรเงี้ยมันก็จะเชื่อมโยงกับ skill หรือว่า value ที่คณะเขาเนี่ยexpect หรือว่าให้ความสำคัญ ซึ่งมันก็จะเกี่ยวกว่ามากๆ แล้วคนอ่านก็จะแบบ อ๋อ ใช่จริงด้วยเด็กคนนี้อะไรแล้วก็ข้อที่ 3 ก็คือ interview เหมือนท่องมา ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ได้เลยทุกคน คือการซ้อมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แต่การซ้อมไม่ได้แปลว่าจะต้องท่องบท การท่องบทเนี่ยมันคือการเหมือนที่เราเป็น robot และเราก็จะไม่มีการ prepare สำหรับคำถามที่ unexpected เพราะว่ากรรมการเนี่ยเขาจะถามอะไรเราก็ได้นะ เอาจริงๆ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะต้องมี core bullet ที่เป็น value ของตัวเอง ที่เป็นสิ่งที่อยากเล่าให้เขาฟังอยู่แล้วว่าแบบ เออ เราอยากเล่า 1 2 3 4 ให้เขาฟังแน่ ๆ แล้วเวลาเขาถามอะไรเนี่ย เราพยายามเชื่อมโยงกับสิ่งที่เขาถามมาและจุดเด่นที่เรามี เพราะฉะนั้นเนี่ย นั่นคือการ interview ที่ strong เพราะฉะนั้นการฝึกฝนเนี่ยไม่ใช่การท่องบท แต่คือการรู้ว่าตัวเองเนี่ยมี story อะไรบ้าง เพราะฉะนั้นแค่ 3 ข้อนี้จริงๆ ทุกคนว่ามันเป็นข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ง่ายมากๆ และก็เห็นหลาย ๆ คนผ่านมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากให้น้องๆ รุ่นต่อๆ ไปเนี่ยเกิดความผิดพลาด เพราะฉะนั้น follow Swipediary ไปได้ก็จะมาแชร์อะไรอย่างนี้ไว้เรื่อย ๆ เลย บ๊ายบาย